สวัสดีค่ะ ในวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการตั้งราคาขายนะคะ ในการประกอบธุรกิจที่มีการซื้อขายจะเกี่ยวข้องกับราคาไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เราผลิตเองขายเองหรือสินค้าที่ซื้อมาแล้ว แล้วก็นำไปขายต่อนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับการตั้งราคาขายลักษณะแบบมาร์คดาวน์ การตั้งราคาขายมาร์คดาวน์ โดยส่วนมากนะคะการตั้งราคาขายลักษณะแบบนี้จะเป็นการลดราคาสินค้า เนื่องจากสินค้าที่เราจะขายนะคะเกิด เขาเรียกว่าเกิดการชำรุดนะคะหรือว่า ตั้งราคาขายนะคะ สูงเกินไป หรือคาดคะเนความต้องการของลูกค้าผิดไปนะคะหรือสินค้าที่เราจะนำไปขายนะคะเป็นสินค้าที่ชำรุดหรือว่ามีตำหนินั่นเองนะคะ ทำให้ผู้ขาย ขายสินค้าไม่ได้นะคะจึงต้องมีการปรับลดราคาสินค้าลงจากเดิมนะคะ ส่วน ในส่วนที่ปรับลดนะคะจากราคาเดิมตรงนั้นเราเรียกว่ามาร์คดาวน์ ในการหา มาร์คดาวน์นะคะเราก็จะมีการหา ด้วยกันสองแบบนะคะ แบบแรกก็จะเป็นแบบ ธรรมดาทั่วๆไปนะคะก็คือเราก็หามาร์คดาวน์นะคะได้จากราคาเดิมนะคะลบออกด้วยราคาที่ขายใหม่ นะคะ ในแบบที่สองนะคะก็จะเป็นอัตรามาร์คดาวน์นะคะ ในคำถามลักษณะแบบนี้เขาก็จะไม่ได้ให้ค่ามาร์คดาวน์เรามานะคะเราก็จะต้องใช้ราคาเดิมนะคะหรือว่าราคาใหม่นะคะคูณกับอัตราของมาร์คดาวน์ เราลองมาหาค่ามาร์คดาวน์นะคะจากโจทย์ ที่ให้มานะคะอย่างเช่น โจทย์นี้เขาถามว่าอารยาลงทุนซื้อกระเป๋านะคะราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งเดือนต่อมาปิดราคาขายใหม่เป็น หนึ่งพันสามร้อย บาทจงหามาร์คดาวน์ นะคะเขาให้เรานะคะหาค่ามาร์คดาวน์ในการหาค่ามาร์คดาวน์นะคะเราก็หาได้จากนะคะราคาเดิมลบออกด้วยราคาใหม่ ราคาเดิมคือเท่าไหร่นะคะราคาเดิมที่ตั้งไว้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่วนราคาใหม่นะคะก็คือ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะลบลบออกด้วย หนึ่งพันสามร้อย นะคะก็จะ คงเหลืออยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะมาร์คดาวน์ในครั้งนี้ก็จะเท่ากับ สองร้อย บาทนั่นเอง เรามาทำกันต่อนะคะ โจทย์ที่แตกต่างกันนิดนึงนะคะสำหรับโจทย์นี้นะคะก็จะมี มาร์คดาวน์นะคะที่เป็นเปอร์เซ็นต์อัตราเปอร์เซ็นต์มาให้เรียบร้อย ลักษณะของโจทย์แบบนี้นะคะ เป็นการ หาอัตรามาร์คดาวน์นะคะเทียบกับราคาเดิมที่ตั้งไว้ ไปดูกันเลยค่ะชนทิชานะคะซื้อสินค้ามาขายตั้งราคาไว้สองร้อยแปดสิบบาท <coughs> โทษค่ะแต่มีสินค้าบางชิ้นชำรุดเสียหายแต่ยังสามารถใช้งานได้ชนทิชาจึงลดราคาให้ลูกค้าโดยกำหนดนะคะราคามาร์คดาวน์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเดิมชนทิชานะคะขายสินค้าราคาชิ้นละเท่าไหร่ ในในโจทย์นี้นะคะเขาให้อัตรามาร์คดาวน์เรามานะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเดิมแสดงว่าเป็นการเปรียบเทียบนะคะอัตรา มาร์คดาวน์นะคะเทียบกับราคาเดิม เราก็หาตามสูตรเลยนะคะ แนวคิดค่ะเราก็จะได้ มาร์คดาวน์นะคะเท่ากับราคาเดิม คูณด้วยอัตรามาร์คดาวน์นะคะราคาเดิมเท่าไหร่ราคาเดิมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ อัตรามาร์คดาวน์อยู่ที่เท่าไหร่ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นเราก็จะได้ราคาเดิมนะคะคูณด้วยอัตรามาร์คดาวน์ ก่อนที่เราจะนำไปคูณนะคะระหว่าง สองร้อยแปดสิบ คูณกับ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะเปลี่ยน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่ในรูปของอ่าส่วนร้อยก่อนนะคะจะได้ทำการตัดทอนได้เร็วแล้วก็ง่ายนะคะก็จะได้เป็นนะคะสองร้อยแปดสิบ คูณกับ ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ อ่าเพื่อความรวดเร็วนะคะเราก็จะ ใช้วิธีการตัดนะคะศูนย์ตัดศูนย์นะคะ ก็จะเหลือ ยี่สิบแปด นะคะคูณสอง ยี่สิบแปด คูณสอง ได้เท่าไหร่ได้ ห้าสิบหก นะคะมาร์คดาวน์ นะคะในครั้งนี้เท่ากับ ห้าสิบหก บาท ต่อไปค่ะ ในคำถามเขาต้องการทราบราคาสินค้านะคะชิ้นละเท่าไหร่ก็หมายถึงว่าราคาใหม่นะคะที่ขายไปนะคะให้ลูกค้าขายไปในราคาชิ้นละเท่าไหร่เราก็ไปดูค่ะราคาใหม่นะคะในการหาราคาใหม่นะคะหาได้จากไหนหาได้จากราคาเดิมค่ะ ตั้งนะคะแล้วลบออกด้วยมาร์คดาวน์ นะคะราคาเดิมในที่นี้ก็คือสองร้อยแปดสิบมาร์คดาวน์ของเรานะคะก็เท่ากับห้าสิบหก เราก็ลบกันปกติเลยนะคะสองร้อยแปดสิบลบออกห้าสิบหกนะคะ ก็จะได้เท่ากับสองร้อยยี่สิบสี่บาทนั่นเอง อธิบายไปลักษณะแบบนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มาสรุปมาร์คดาวน์กันในการคำนวณนะคะ โจทย์มักจะ ถามหานะคะอยู่ สาม อย่างก็คือ หนึ่ง มาร์คดาวน์ นะคะ สอง อัตรามาร์คดาวน์เทียบกับราคาเดิมนะคะ เหมือนกับตัวอย่างเมื่อสักครู่ สาม อัตรามาร์คดาวน์เทียบกับราคาใหม่ นะคะ สาม อย่างนี้ก็จะเป็น โจทย์นะคะที่ที่เขามักจะถามนะคะ แล้วให้เราคำนวณหาลักษณะของการคำนวณก็ทำตามนะคะ ที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครนะคะมีเรื่องราวหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ สอบถามหรือว่าไม่เข้าใจนะคะ สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ผู้ทำได้จัดทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ